เอาละทีครับมาที่ลูกนี้ทางด้านของแมนบายสิงห์พระรามสามแล้วจะขวาไปออกหลังไปอย่างแมตช์แรกเนี่ยทางด้านของมอมแมมชนะมานะครับส่วนทางด้านของผู้ใหญ่เอ็มเนี่ยแพ้มานะครับในแมตช์ที่แล้วนะครับแมตช์นี้ต้องชนะเท่านั้นนะครับส่วนทางด้านของผู้ใหญ่เอ็มนะครับเพื่อจับฉลากลุ้นเข้าสู่รอบต่อไปส่วนถ้าทางด้านของมอมแมมชนะได้นะครับจะคว้าสามแต้มแล้วก็เข้ามาเป็นที่ของชายนะครับส่วนสองจะเป็นทางด้านของท็อป บางไม่มีเป่าแล้วหรือเป่า เป่าอยู่ยันจบเลยอ่ะ มีแล้วเดี๋ยวผมไม่มีเพื่อนเหงา ไอ้มาตอนนี้ก็แปลมาติดบล็อกขยับมาทางด้านซ้ายเล่นได้ดีก็มาสวยๆโย อามาฮัดโอ้ย ได้ดูไม่เสียแล้วนะจังหวะนี้นี่ก็บอลออกข้างไปนะครับเป็นบอลเริ่มเล่นจากลูกกินครับด้านของมอมแมมครับแมตช์แรกนี่โชว์บอลได้ดีเลยครับตอนนี้ครับขยับมาละลายซ้ายได้อยู่แล้วแตะมาตอนนี้ก็ติดบล็อก ได้บอลยอมชายจับแล้วไหลขึ้นกับมาเซนแบกยกข้ามมาไม่ผ่านแต่ตัดได้แล้วก็จังหวะสุดท้ายนะครับบอลออกข้างไปนะผู้ชินก็ให้ลูกกินได้ของผู้ใหญ่เอ็มเอ็กซ์โตตา เอาละครับนี่ขยับกลับมาได้บอลขวาแล้วก็ยัดเลยนะครับติดบล็อกเลยครับผู้ชินลูกกินทันที กลับมายกเลยติดบล็อกอีกแล้วมาที่มอมแมมโยกหลอกโยกสวยด้วยตัวนี้ก็มาแล้วก็ตรงนี้เล่นต่อไม่มีสัญญาณเล่นต่อไปแต่มาติดบล็อกออกข้างไปนะลูกกินครับตัวนี้ครับมอมแมมขยับมาทางขวามาแล้วจับได้โยกนี่ก็ออกทางขวาเช่นเช่นย้อนคืนกลับมามอมแมมแทงซ้ายอะไรนี่ก็ไปได้สวยขยงหายเลยแล้วตัว จับบอลไว้ไม่อยู่เลยนี่ก็บอลออกหลักเริ่มเล่นจากคู่สองตัวครับ
เอาครับเริ่มจะมาจาก สองตัวนักกีฬาของผู้ใหญ่เองครับ มาจากว่ายังติดอยู่ที่ครับ แต่ลูกที่กินแล้วนักกีฬาของผู้ใหญ่เองครับเอ็กซ์ตุกา ไข่เจเอ็มาความวันนี้ไข่เจเอ็มามีการจะโชว์ให้นักกีฬาของผู้ใหญ่เองนี่ก็กระทั่งไปแล้วลูกที่กินแล้วเป็นนักกีฬาของมอมแมมครับเอ็กซ์พลังสาม รับหลายมาเมื่อกี้แต่แต่ครับมาก็บอลอยู่นะครับไปจะได้ลูกที่กินแล้วนักกีฬาของผู้ใหญ่เอง คนนั้นผู้ใหญ่ครับเอ็กซ์ตุกา
เอาตอนนี้ครับลุยกันต่อตอนนี้ก็ไหลมาให้มาโยกในส่วนตอนนี้ก็แตงตรงกลางมีเพื่อนแต่ว่าลูกนี้เลือกที่จะเปิดยาวโมงสกัดได้เข้าทางผู้ใหญ่เอ็มมีโอกาสได้งานหรือเปล่าไม่ผ่านตอนนี้ก็ยังไงโต้กลับมามาแล้วโต้ให้มาทางขวาไม่ถึงอีกตอนนี้ก็จับมาแล้วก็เปลี่ยนอยู่แข็งโป๊แข็งปากแข็งโป๊แข็งปาก เรียงตอนนี้ครับออกข้างไปเองแล้วก็ผู้สิทธิ์ลูกที่ทางด้านของบอมแมมบายสิงห์พระรามสาม
ครับบอลแมนครับจากนะครับเองครับบอลแมนเราจะไปก็จะของบอลแมนฝ่ายนี้ครับยกไปไปมาขวาจะได้จะได้ไปโยกมาบอยแต่ของแต่ละซ้ายแต่ที่มันของบอลแล้วก็ของแล้วก็บอลแมนยังต้องมาเตอร์ก็ก็อยู่ในวันนี้คู่นี้สุดๆสุดๆบอลแมนไปข้ามไปโย ได้ บอลแมนมาไปที่สามแล้วสามสามเปิดนะเก่งเอาไปที่ไปมาตรงนี้ของหน้าผู้ใหญ่เราดูเอ๊ะ นี่มาสู้แล้วจังหวะนี้นะการของผู้ใหญ่อยากมาแล้วก็ยังไงมันออกรับไป
เอาละครับมาเล่นที่ผู้รักษาประตูสถานะของนี่ครับผู้ใหญ่เอ็มเอ็กตุมตามนะครับต้องชนะสถานเดียวแล้วนะเกมนี้ผมบอกว่า กดดันค่อนข้างสูงนะเพราะทางของมอมแมมเนี่ยเขาชนะมานะ ถ้าเกิดแพ้เนี่ยก็ลุ้นแค่จับฉลากเท่านั้นเองนะครับแล้วตอนนี้ก็ผู้ใหญ่เอ็มมาแล้ว ยังอยู่นะ พยายามออกหลังไปแล้วก็ต้องเล่นจากผู้สาประตู
ครับแล้วครับเป็นครับนะครับกับปูนะครับออกไปขวาตอนนี้ครับเอาที่ไปครับออกไปของแม่ขวาไปโยโยยังไงครับบอย ของแม่ครับไปที่พลังสามไหลมาจะมองแม่นะลูกนี้จะติดต่อ ต่อโยต่อที่มาจะติดแล้วก็จะต่อสายมาที่นี่ก็มาถึงแล้วกับตัวนั้นเป็นของต้น
เอาละตอนนี้กลับมาใหม่ตอนนี้ก็เซตใหม่ขยับขวาลงลงมีเพื่อนไหมเสาสองเพื่อนเราเติมไม่ให้ตอนนี้ย้อนคืนหลังเข้ามาแล้วก็ปาดออกซ้ายจับเข้ามา ไหลแทงแล้วก็ ไอ้ตรงเอาเลยก็รอไป เอาละการของละนอกในการพักสักครู่เดียวนะจากทางด้านของผู้ใหญ่เอ็มเอ็กซ์ตูมตามในตอนนี้ครับพักก่อนครับ
เอาแล้วก็ผมรักกันของน้องครับ เป็นลูกออกบอลเลยนะ ตัวครับ ของใหญ่ครับ เอ็กซ์ตุกา ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นแล้วก็ของสนามนะ ใหญ่ นะครับนัดนี้แพ้ไม่ได้นะครับเก็บมันเก่งนะครับนอนมาในมาตอนนี้ไหลมาเก็บมาได้ที่นะครับจะพัก มันจะลอย เขาปอมแบบแล้วจะพักได้นะครับของปอมแบไปพระราชายังโย ได้จะพักครับมา มาได้จะโยมาได้ได้แล้วนะของแบบแล้วจะไปจะตายไม่ได้เดี๋ยวจะไปให้จะโยครับ จะโยให้จะลอยแล้วมองแบบไปพระราชาติมามาช่วงมาตรงนี้เข้าไปแล้วเข้าขวาได้หลังมาให้ได้บอลบอลให้วันนี้ครับ แล้วงานมองแล้วก็มองแบแล้วก็จะตีบอลไปซ้ายมือไปที่จะเกาะเกมรับของหน้าทีมงานผู้ใหญ่เอ็มได้แล้วก็หลุดออกข้างขาไป
เอาตอนนี้มาดูกันต่อตอนนี้เวลานี้ครับทางด้านของบอมแมมนะต้องมาประตูขึ้นนำก่อนแล้วตอนนี้คนข้างเยอะเอ้าชิบหาย จัน โอ้โหนี่ครับนักเตะผมมาจัดการสปอนเซอร์ไปสี่ท่านนะตอนนี้ตอนนี้หน้าลงไปแล้วนะต้องช่วยเก็บด้วยนะสปอนเซอร์ทั้งสี่ท่านของผมนะเป็นผู้มีพระคุณนะพยายามย้ายท่านอยู่บนพื้นนะ ให้อยู่สูงหน่อยให้อยู่สูงหน่อยใส่ขวาครับ โอ้ยนี่ไม่ใช่
เรียบร้อย
เอาแล้วตอนนี้ก็มาดูต่อกันที่ลูกกินขยับไปมาแต่นี้ก็เป็นตีไม่มีสัญญาณเปิด ออกออก ทางไป มาตอนนี้ก็ผู้ชายเล่นนาทีกันวันนี้ครับบอลหลังมาเริ่มเล่นที่ผู้สาโอ้สาราออก นี่ครับมาบอลแม่ไปสิงห์พลังขาวขยับเล่นสั้นๆนี้ก็ตีบอลมาใช้เอาเลยซ้ายเป็นเส้นไหลมาลงมาอีซ้ายโอ้โห แต่ผู้เสียนะจะจริงสมเกียรติบอกว่าดีครับเป็นลูกเนอร์นะมีการสปอร์เกิดขึ้นนะมีการเตะลงทันที
จังหวะนี้ ของด้านผู้ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ได้เลยมาได้ที่ประเทศใครจะบอล บอลตีมาได้บอลยกไปตรงนี้กันมาของบอลไปไปที่พระราชาจะได้บอลวิ่งมาที่ประเทศที่ประเทศจากไหนที่ประเทศไหนนี้จะพิจารณาของ แล้วเป็นตัวโต้ไปนะครับไหลมาให้นะครับ บิ๊กบิ๊กเข้าซ้ายอีกแล้ว
อ่าเลยก็ได้ประตูขึ้นนำไปได้ด้านของบอลแมนไปสิงห์พระรามสามก็เป็นหนึ่งประตูศูนย์หนึ่งตุ่มหนึ่งตุ่มก็บอกให้น้องบอล
อะไรตรงจากได้ให้เราทุกอย่างนะเกียร์เอาแน่ เก็บตัวต่อไปครับตอนนี้ไปแล้วครับถามมันกินได้
ยัง
อ่างั้นจะไปดูกันต่อไปครับตอนนี้อยู่ของ ผู้ใหญ่เองครับเอ็กซ์ตูมตามกลับมา ไปเตะไปได้สวยไม่เป็นไร เกียร์แล้วก็จะบ้าโอ้โห
นี่นะครับก็สังเกตได้นะว่าผู้ตัดสินก็เป็นทีมท่านอื่นเนี่ยก็จะเตะทิ้งออกหลังออกมาแต่ถ้าเป็นบางจุดโดนตรงนี้โดนโดนชัวร์
นี่ต้องสุด
มีแต่คนรักบางดุกทั้งนั้นเลยนะ
นี่ครับ เอฟ ซี ในไลฟ์สดบอกว่าถ้าเตะอ่างบางดุกนอนหลับได้แค่ห้าร้อย
เดินก็เอาอย่างนั้นเอาเอาเจ้าห้าร้อย
ถ้างั้นเดี๋ยวผมให้บางดุกเนี่ยยืนเป็นหุ่นเลยแล้วผมจัดการเองคนละสองร้อยห้าสิบ เอาละกลับมาใส่บอลแล้ว go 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 นี่ครับโอ้จากการยิงของผู้ชิงครับบอลครับทีมขึ้นนำสองศูนย์แล้วทางด้านของปอมแมมไป สิงห์พระรามสามครับ นาทีสุดท้ายครับนาทีครับโผล่แล้วครับในเวลาแรกนี่สกอร์ตอนนี้ครับนำสองศูนย์สองศูนย์ถ้าจบสกอร์นี้ต้องบอกว่าทางด้านของปอมแมมใสๆเข้าไปถึงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับเอาตอนนี้กลับมาที่ทางด้านของพี่เอ็มขยับแล้วปิดบินแล้วก็พยายามที่จะพลิกหนีไม่ผ่านเลยครับแม่แก้ไขมาไม่ผ่านบอลเอาแล้วโยกลงมาแล้วก็
ข้างหลังเขามีอะไร เฮ้ย ข้างหลังมีอะไร
เดินรอเปล่า
โอ้โหนี่มันเชียร์นี่น่าดูนะ นี่เขาเชียร์นี่ว่ะ สาวเก็บบอลกันเลยครับไม่มีน้องของผู้ใหญ่เอ็มอาครับจะได้มาครับเป็นสูงได้นะสถานการณ์ของผู้ใหญ่เอ็ม
หมดเวลา
ครึ่งเวลาแรกครับเดี๋ยวของว่าเป็นลังๆนะเป็นลังๆนะวันนี้ครับดูจากจากบริเวณนะมีเท้าอันนี้นะมีทางด้าน แข้งจากที่สาม จะเป็นต่อไปสนาม ต่อสถานการณ์ของเป็นวันทางด้านครับขึ้นมาด้านผู้ใหญ่เอ็มเอ็กซ์ตุลาอยู่ที่สองประตูต่อศูนย์ครับ
เอาแล้วก็ดีครับมาเริ่มกันต่อในช่วงเวลาหลังครับกับเวลาที่เหลือ ยี่สิบสองนาทีสุดท้ายจะเป็นใครครับมาเข้าสู่ช่วงต่อไปแล้วไหลมาปาดจับโอ้ ได้ลุ้นเสียว
โอ้โห
นี่ครับมามาเองครับพี่แดงพี่เจ๋งครับโอ้จะได้ของสูงจะไม่ได้ของต่ำอะไรก็แล้วแต่ท่านเชิญเลยแต่ว่าถ้าตอนนี้ไม่ยิงเลยจะบอกความเดียวว่าชายโยนารานะจ๊ะสัปดาห์ก่อนผู้ใหญ่เอ็มแล้วยังอยู่ไปทีมสามตัวอยู่เข้ามาซ้ายแต่มองไม่ดีออกข้างไป
แล้วที่วันนั้นก็ขวาก็ได้เป็นของผู้ใหญ่เอ็มเอ็กตูมตามอันนี้ตูมตามมันเป็นโต้แล้วเป็นว่าอันนี้อันนี้มาพิมาจังหวะนี้ครับพิมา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 ว้าว
จ้า
มาแล้วก็จะมีพิมาแล้วนี่มาของแม่ครับมาสิบครับ
เอาละครับมีทิ้งระยะนี้เกือบครึ่งสนามนะมาดูกันว่าจะสามารถจบสกอร์ได้หรือไม่นะครับในจังหวะนี้ครับดูรันจังหวะนี้วิ่งยาวๆชายขวา เอาเอา เวลามีไม่เยอะแล้ววันนี้ครับการกลับมาขยับมาตอนนี้ครับแล้วก็ออกข้างไป
แล้วก็มาได้ลูกคิกมาแล้วได้ของแบบอ่าแล้วก็ไหลมาตรงนี้เก็บบอลมาที่มาได้หน่อยก็ได้ของบอลจะบอลไปไปที่เราจับแล้วอยู่ที่สองประตูศูนย์เอาหัวเอาหัวชนะเข้าไปดูอะไรนะที่ของผู้ใหญ่ทำแพ้กลับบ้านชาโยนา เอาครับเก็บบอลมาตรงนี้ก็หลุดออกมาแล้วไป
เอาแล้วตอนนี้ครับกลับมาลุ้นกันต่อตอนนี้ครับบอลมาดูกินสตาร์ของใหญ่เอ็มยิงตูตามเอาสองตกสองตกสองตกสุดท้ายดูที่ว่าจะทำได้หรือไม่เลยกับราชายขยับยึงยันแล้วกลับมาทางด้านหลังสุดในกันตั้งใหม่ครับ ได้อยู่ที่ทางด้านซ้ายไหลออกทางขวาเอาเว้ยแล้วแทงมาแล้วก็ได้แล้วยัดอีกทีนึงก็แบบติดบล็อกผู้สิทธิ์ไม่ได้กินทันที
เราไปดูคิกมาจังหวะนี้ลากไปลงมาจังหวะนี้ก็เป็นที่กระตุ้นไปเอาหลังไปแต่เป็นส่งขึ้นมาเดี๋ยวจะได้ไปครับอะไรเป็นคำดูและดีงานของแม่ปลายสิงห์พลังสาม เวลาเข้าสู่เก้านาทีครับของครึ่งเวลาไหลมาตรงนี้เก็บมาให้แล้วเจ้าของเก็บมาตั้งเป็นของวันทูมาตรงนี้ให้กับขวาขาบอกไปแล้วนะครับเก็บมาแต่เองหลังให้บอลให้บอลลงมาตรงนี้เองก็เติมมาจากทางแล้วปีย้อนหลังขึ้นมาจะได้บอลไม่ได้บอลแม่ไปสิงห์พลังสามครับ
เอาตอนนี้ก็พยายามมาอยู่ที่มอแมนแต่ขวาเอาไปก็ยกสวยไปเลยแล้ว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 การมาสองจับมาทับจ้า รับอยู่ นี่ครับมาก็บอกว่าอยู่ยังแล้วก็ยังอยู่สำหรับออกผู้ใหญ่เองมันต้องโดนหนึ่งตุ่มเนี่ยต้องบอกเลยเดียวว่าแทบจะรับประกันการกลับบ้านทันทีครับเพราะเราน้องไปก่อน
เอาละครับโดนตรงนี้ปากปากน้องผู้ชายชัดๆกลับบ้านนะจ๊ะ เอาละครับในเวลานี้แล้วเอาตัวนี้มาออกจะได้หรือไม่ได้อ่านะครับผู้ใหญ่เอ็มอ่าแล้วจะมีอาชีพจากข้างหลังหรือไม่ครับผู้ใหญ่เอ็มครับเอากระตุกเอากระตุกกระตุกตะโรไปแล้วครับตรงนี้นะครับพี่น้องอ่าแล้วครับมอมแมนไหลมาจะบอยบอกบอกเขาไม่ใช่เป็นเองนะครับท่านผู้ชมได้นะครับมอมแมนไปก็รับทราบแต่ตีย้อนขึ้นมาให้นะจะบอยอ่าก็เป็นจะบอยนะครับนี้ยัดมาตรงนี้ยัดไปแค่แล้วระวังระวังแล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับพี่น้องออกบอลมาเอาไปถึงแล้วครับ ออกบอลอยู่ที่เจอไว้หลายมาตรงนี้อ่าแล้วได้จะมีเอไหลมาไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าวิ่งมาแล้วจะให้ที่เข้ามาแล้ว
โอ้โหดีครับสกอร์นี้ครับสามศูนย์สวัสดิ์เวลานี้สำหรับของบอลแมนครับโอ้รับแทบจะรับประกันการเข้ารอบแบบเต็มตัวเต็มตู้
เอาครับในเรื่องนี้เราไปน้อยไม่ดีแล้วเอาตัวนี้มาให้แต่คนเรื่องนะขอ ผู้ใหญ่ครับเอ็กซ์ตุนตา
เอาตอนนี้ครับลูกเกมนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรองทุกขนาดนะครับตอนนี้ครับโอ้ต้องหาไม้เด็ดมาสู้ทางของใหญ่เอ็มครับ เอาเล่นกันต่อตอนนี้ก็ไหลเข้ามาแล้วไขว้สวยเลยครับจากซ้ายขยับกลับมาในเข้ากลางมีโอกาสใส่ซ้ายติดบล็อกไปเลยครับมาบอลออกข้างไป
เดี๋ยวโค้ชได้ลูกทันทีครับของบอลแมน เล่นมาแล้วบอลแมนบอยบอลมาให้ตรงนี้มันน่าจะตาย จะมี ของบอลแมนไหลมาสบายแต่ในทางของบอลนะครับบอลแมนบอลแมนไหลมาตรงนี้ของบอลบอยอาจจะเกียร์มาเทเกียร์อาร์มาเทแล้วก็บอลแมนตีบอลนะครับอาเวลาแล้วของบอลแมนไปกระสามโยกซ้ายทีขวาทีและแอบมาหลุดมาแล้วจ้ะจังหวะนี้แล้วก็โอ้โหยังอยู่
เป็นทัชบอลที่เป็นลูกคอร์เนอร์นะครับของบอลแมนไปสิงห์พระรามสามนะครับตอนนี้เต็มมุมเดี๋ยวรอสัญญาณนะครับ เอาเล่นได้กันตอนนี้ครับไหลมาไม่ถึงเอาเลยผู้ใหญ่เอ็มไปแล้วเว้ยจี้แล้วเว้ยจี้แล้วเว้ยตอนนี้ชิสกินเลยก็ต้องบอลข้างไปแล้วก็การออกด้านนอกพักสักครู่
และเป็นการขอด้านนอกครับของพี่เอ็มครับเอ็กซ์ตูนตาเอาครับถึงที่ไปเตรียมพร้อมได้เลยครับแต่ทีมงานของวัยรุ่นอยุธยาเอ็กซ์โตพบกับมุ่นคือเป็นตัวได้เลยครับ มา standby ได้เลยครับที่จุดปล่อยตัวได้เลยครับแต่แรกเป็นแรกของผู้จัดการนะ วัยรุ่นวิทยาครับเอ็กซ์โตกับทางด้านทีมงานของมุ่นภูครับมา standby ได้เลยครับ ครับเดี๋ยว เราต้องแจกให้หมด เชิญครับท่านกีฬา เชิญถ้าแจกไม่หมดในพรุ่งนี้อยากกลับบ้าน เอาเดี๋ยวไปชมกันนะครับประมาณห้านาทีเต็มๆนะครับ ไม่เป็นไรนะก็นาทีสามสิบนะครับที่ทางของ บอลไปนะครับเด็ก สายสีน้ำตาลเสียบอลอยู่ที่ทางด้านเดี๋ยวทางด้านผู้ใหญ่เองครับมันจะบอลหลังจากมีการทุบไปก็ไปถึงแล้วก็ปิ้ง เป็นประตูแล้วก็เป็นระบายของพลังตา แล้วครับเป็นบอลมาจากที่บางเฮงบางเฮงเรียเดี๋ยวมามาดูหน้าเป็นจังหวะที่ออกบอลที่อยู่ในกลางออกเดี๋ยวบอลไปไปที่พลังตาเดี๋ยวบอลนี้จะไปได้ได้แล้วในทีมของเดี๋ยวบอลแมนจ่ายตรงนี้ มีมาได้เดี๋ยวจะได้ผ่านนะที่ทีมของผู้ใหญ่เอ็มเอาครับบอลอยู่ที่ครับผู้ใหญ่เอ็มมาแล้วแต่ครับผู้ใหญ่เอ็มตัวผู้จัดการทีมผู้จัดการผู้ใหญ่เอ็มครับเอ็มตุลา หมายเลขที่สามครับลงมาแล้วครับ
เอาวันนี้ครับกลับมาเล่นกันต่อครับเวลาที่เหลืออยู่ตอนนี้อีกสี่นาทีสุดท้ายในครึ่งเวลาหลังแล้วตอนนี้ก็สกอร์ที่สามศูนย์ขยับหยอกเข้ามาทางขวานี่ก็เซนเตอร์แบ็กตั้งกันใหม่ดึงบอลรอจังหวะให้เพื่อนนี่ก็ออกทางขวามาที่เกียร์บอลเทพเกียร์บอลเทพเข้ามาทางซ้ายนี่ครับแม่ย้อนสองกลับมาแก้ไขกันไปตอนนี้ครับจับมาที่มอมแมมให้ซ้ายมามีโอกาสจะโยออกริมเส้นตอนนี้ครับยังไงมองกับเพื่อนตรงกลางมีเติมอยู่ไม่ให้กันตอนนี้ครับแม่คืนกลับมาที่ผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูดึงจังหวะให้มาสั้นๆตอนนี้ครับพยายามจะเล่นได้ง่ายที่สุดนะครับมอมแมมได้บอลพลิกมาหน้าเป้าปิดแข่งโป๊ตอนนี้ครับแม่ย้อนบอลตั้งกันใหม่อีกหนึ่งครั้ง ได้แล้วทางซ้ายเติมอยู่แต่ว่า ยังจังหวะนี้ไม่ได้มีสัญญาณก็เล่นต่อไปเล่นต่อแล้วผู้ใหญ่เอ็มตอนนี้ไหลเข้ากลางดึงหลอกออกขวาแล้วไถเข้ามาได้สวยเอาละเว้ยตอนนี้ทำตัวดีคะแนนยิงขวาสวนแล้วก็ไม่ได้ว่าซุปเปอร์เซฟเลยเป็นลูกคอร์เนอร์
ลูกคอร์เนอร์จังหวะนี้ครับของด้านที่มาของผู้ใหญ่เอ็มครับ อ่าจะเอาประตูได้ตีใครกันได้ไม่ได้ครับมาดูครับช่วงเวลาที่เหลือครับประมาณสามนาทีนิดๆแต่แต่ย้อนขึ้นมาตรงนี้ก็ย้อนไปถึงด้านตรงประตูและดูแลของผู้ใหญ่เอ็มเสียแต่ได้ทำเองแล้วเอาละครับเขาเองเอาครับได้ดีเป็นเขาเองไม่ดีเป็นเขาครับเอาละครับตอนนี้แต่ละครับจากที่มาของบอลที่จะได้มองพัฒนาเยี่ยมประเทศ ที่มาของมองนะครับทางสีพระรามสามตัดเป็นบอลมาจากนี้ให้คุณครับจับย้อนมาเลยเยี่ยมประเทศเสียหาบอลเทมาให้ยังได้จังหวะแต่ก็ตีมาตอนนี้เก็บได้แต่เพลงได้เกียร์อาบอลเทจะเดินแบบไม่ได้ จังหวะนี้ก็ดูหน้าไปนะได้เป็นลูกที่อีกครับแต่ทีมของบอลแมนสายสิงห์พระรามสามครับ
เอาตอนนี้ก็มาลุ้นกันต่อหน้าของมอมแมมบายสิงห์พระรามสามลูกเอ็นครับตอนนี้จะมีลูกสูงหรือไม่ลูกสูงมีไหมไหลมา ไม่ได้จบแล้วบิดแล้วก็ตอนนี้ก็เจอสองคนลงสิว่าได้เป็นลูกที่อินเหมือนเดิมตอนนี้ก็จะได้ออกมอมแมมแล้วก็ตอนนี้จะบิดเข้าซ้ายไถขึ้นมาไถแล้วก็ โก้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 
โอ้
นี่ครับสี่ศูนย์สวัสดิ์แล้วครับตอนนี้ทางด้านของแม่บายสิงห์พระรามสามก็ที่เหลือตอนนี้ก็มีแค่นาทีสุดท้ายออกมาแล้ว
เอาละเก็บขึ้นไป เพื่อเราแล้วเราเข้าไปครับ แล้วก็ที่สุดท้ายครับเอาก็เป็นส่งส่งที่เลยนะที่ใหญ่นี้สายมันจะเป็นระดับขาไปครับตรงนี้เราดูที่แต่ละดีของผู้ใหญ่ครับตรงกลาง อ่าถึงช่วงเวลาที่เหลือครับขอใช้เป็นตุ่มว่าเป็นฝังกำลังใจครับเก่งพอแล้วก็ได้นะครับเอ๊ะใช่อายิงมาแล้ว ที่นี่ก็
โอ้โหล่าสุดในลูกเมื่อกี้นี่ครับปาสวายบอก thank you
โอเคมาตอนนี้ครับเกมมาได้จะได้ นี้ปรับสุขภาพไปครับเมื่อกี้อีกนะคุณของผู้ใหญ่เองครับที่ไปครับ แต่บาเลยครับแล้วเดี๋ยวที่จะไปครับ แล้วครับต้องพูด
เอาครับก็เวลาว่างเราก็ฝากประชาสัม